เวลาที่เราซื้อขายที่ดินนะคะ เราจะต้องมีการโอนกรรมสิทธิ์ที่สำนักงานที่ดิน เรามาดูกันว่าค่าใช้จ่ายในการโอนกรรมสิทธิ์ที่สำนักงานที่ดินมีอะไรกันบ้างค่ะ ค่าใช้จ่ายในการโอนนะคะ จะมีรายการหลักๆ สาม รายการด้วยกัน รายการที่ หนึ่ง ค่าธรรมเนียมการโอนค่ะ อยู่ที่ สองเปอร์เซ็นต์ ของราคาธนารักษ์หรือราคาประเมินสำนักงานที่ดินค่ะสำหรับปีนี้นะคะ ทางรัฐบาลเนี่ยก็จะมีนโยบายสนับสนุนนะคะ ให้กับกลุ่มที่ซื้อบ้านที่อยู่อาศัยนะคะ ก็จะได้รับส่วนลดจากนโยบายของภาครัฐ แต่ในส่วนของที่ดินนะคะ อันนี้ไม่ครอบคลุมนะคะ ก็จะอยู่ที่ สองเปอร์เซ็นต์ ของราคาประเมินธนารักษ์ค่ะ ขึ้นอยู่กับนโยบายในปีนั้นๆด้วยนะคะ สำหรับรายการที่สองนะคะ ก็คืออากรสแตมป์หรือธุรกิจเฉพาะ อากรสแตมป์นะคะจะอยู่ที่ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ และธุรกิจเฉพาะอยู่ที่ สามจุดสามเปอร์เซ็นต์ ของราคาซื้อขายหรือหน้าสัญญานะคะ อันนี้เราจะอิงตามราคาซื้อขายจริงค่ะ โดยเราจะเสียเพียงตัวใดตัวหนึ่งนะคะ แล้วเราจะรู้ได้อย่างไรว่าเราจะเสียเป็นอากรหรือธุรกิจเฉพาะนะคะ เราดูวันที่ถือครองค่ะ นับจากวันที่ถือครองนะคะ เจ้าของเดิมเนี่ยจะต้องมีการถือครองที่ดิน หรืออสังหาเกิน ห้า ปีขึ้นไปนะคะ ในกลุ่มของที่ดินค่ะ ถึงจะพ้นธุรกิจเฉพาะก็จะโดนเป็นอากร ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แต่หากถือครองไม่ถึง ห้า ปีนะคะ ก็จะโดนธุรกิจเฉพาะอยู่ที่ สามจุดสามเปอร์เซ็นต์ ค่ะ และค่าใช้จ่ายตัวสุดท้ายนะคะก็คือภาษีเงินได้นะคะ ตัวนี้เนี่ยเราจะคิดจากฐานของราคาประเมินธนารักษ์ค่ะ ค่าใช้จ่ายตัวนี้นะคะขึ้นอยู่กับการตกลงระหว่างผู้ซื้อผู้ขายนะคะ ว่าจะคนละครึ่งหรือฝ่ายใดจะเป็นคนรับผิดชอบ แต่โดยทั่วๆไปนะคะ ผู้ขายมักจะเป็นคนรับผิดชอบเพราะถือว่าเป็นรายได้จากการขายทรัพย์ค่ะ